ป๋อ ณัฐวุฒินะคะถึงกับออกมาโพสต์ขอบคุณกันเลยทีเดียวหลังจากที่หนุ่มณเดชน์เนี่ยนำเทรนด์พุงโตจนภรรยาอย่างเอ๋พรทิพย์อดใจไม่ไหวโผล่เข้าไปคอมเมนต์ด้วยอีกคนนึงเลยค่ะเรียกได้ว่าโอ้โหเรียกเอาแฟนคลับแล้วก็ชาวโซเชียลเนี่ยตกใจกันไปตามๆกันเลยหลังจากที่พระเอกหนุ่มอย่างหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะเนี่ยออกมาโพสต์สวัสดีปีใหม่ในภาพของเสื้อกล้ามสีขาวแล้วก็กางเกงขายาวสีดำแต่ดันมีพุงป่องๆที่มองแล้วดูพุ่มพุยน่ารักน่ารักอยู่ไกลๆนะคะก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะนะคะพร้อมกับมีการอวยพรแฟนคลับด้วยนะคะว่าจะปีใหม่แล้วมองย้อนไปซิว่ามีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างความสุขเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามนะคะสวยงามมากเลยรักษาสุขภาพของหัวใจเตรียมตัวสนุกไปกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงแม้เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็มีการแฮชแท็กด้วยนะคะว่าอย่าถามว่าลุงคนนี้ใครแต่เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาชาวโซเชียลเนี่ยเข้ามาถล่มคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากนะคะหลังจากที่มีการซูมไปที่ภาพพุงป่องๆพุ่มพุยของหนุ่มณเดชน์นะคะทำเอาหลายคนเนี่ยขยี้ตากันแรงมากเลยว่าเอ้ยใช่ซุปตาระดับต้นๆของเมืองไทยอย่างหนุ่มณเดชน์จริงหรือเปล่าซึ่งรวมไปถึงอีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นระดับซุปตาเหมือนกันอย่างหนุ่มป๋อ ณัฐวุฒิสกิดใจค่ะที่นำเอารูปของหนุ่มณเดชน์เนี่ยมาโพสต์แซวแล้วก็ลงแคปชั่นด้วยนะคะว่าขอบคุณณเดชน์มากๆตอนนี้พี่มีที่เดินแล้วเอาโว้ยใกล้ณเดชน์แล้ววะซึ่งงานนี้นะคะทางด้านภรรยาสาวของหนุ่มป๋อ ณัฐวุฒิอย่างสาวเอ๋พรทิพย์เนี่ยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ต่อด้วยเหมือนกันค่ะว่าจะถ่ายพี่ตอนเผลอให้ดูนะจ๊ะซึ่งหนุ่มป๋อเนี่ยก็ไม่รอช้าตอบกลับเข้ามาทันทีเลยนะคะว่าดีๆถึงเวลาของพี่แล้วนั่นเองค่ะ